รวมพลคนโคกหนองนา คืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกิน ตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกิน ตามคำที่พ่อสอน
ครับสวัสดีครับ โครงการ โคกหนองนาพชนะครับของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นโครงการ ทั้งหมดเนี่ยจะแยกเป็น 2 ประเภทนะครับ ส่วนหนึ่งคือเป็นงบฟื้นฟู อีกส่วนหนึ่งเป็นงบ ปกติของกรมนะครับ ส่วนงบฟื้นฟูที่ดำเนินการในห้วงนี้นะครับของอำเภอ เซกาเนี่ยนะครับ งบฟื้นฟูนี้จะได้งบประมาณทั้งหมดของจังหวัดบึงกาฬเนี่ยทั้งหมดนะครับ55 แปลง แล้วก็ดำเนินการที่เซกานี้ทั้งหมด 11 แปลงนะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์หลักๆนะครับก็คือเป็นการฟื้นฟูเรื่องเศรษฐกิจและสังคมในห่วงที่เกิดปัญหาโควิด -19 นี้นะครับ ซึ่งการดำเนินงานนะครับมีทั้งหมด 4 กิจกรรมด้วยกันนะครับ เช่นกิจกรรมที่ 1 เจ้าของแปลงและก็น้องๆนปตเนี่ยครับต้องไปอบรม 5 วันนะครับ หลังจากกลับมาก็ดำเนินการกิจกรรมที่ 2 ก็คือปรับสภาพพื้นที่ ตามภูมิสังคมนะครับขุดโคกหนองหรือว่า ทำคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็กิจกรรมที่ 3 ก็คือการเอามื้อสามัคคี ซึ่งวันนี้เราดำเนินการ ซึ่งจะมีฐานเรียนรู้ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ อย่างวันนี้ที่เราดำเนินการ แล้วก็กิจกรรมที่ 3 ก็คือจ้างน้องๆนปตใช่ไหมครับ ที่เซกานี่เรามี ทั้งหมด 18 คนนะครับ 18 คนก็คือ 9 ตำบล ตำบลละ 2 คน นะครับ ก็ผล คาดหวังนะครับ ก็คิดว่าที่เราดำเนินการไปนี้นะครับ ก็จะดำเนินการตาม วัตถุประสงค์ แล้วก็คาดว่า จะ มี อยู่มีกินมีใช้นะครับ พอร่มเย็นอย่างที่เราอบรมมานะครับ แล้วเรา ขณะนี้แต่ละแปลงก็กำลังเอามื้อสามัคคี นะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็มีฐานเรียนรู้ในเรื่องของทำน้ำหมักทำ แซนด์วิชปลา นะครับโฮมดินอะไรต่างๆ ก็เป็นกิจกรรมที่แต่ละแปลงก็ต้องดำเนินการ เพราะว่าเรามีงบสนับสนุนงบที่3นะครับก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจที่นำเรียนไปแล้วว่าเป็นการเอามื้อสามัคคี แล้วก็มีงบส่วนหนึ่งที่ซื้อวัสดุอุปกรณ์ ต้นไม้ฟางน้ำหมักอะไรต่างๆให้ตรงนี้นะครับ สำหรับ อำเภอเซกานะครับ ผลการดำเนินงานก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ เมื่อเช้านี้ก็ได้พูดคุยกับเจ้าของแปลงที่มาร่วมเอามื้อนะครับ ก็มีความพึงพอใจแล้วก็เป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้ปรับสภาพพื้นที่แล้วก็ ทำอยู่ทำกินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ เพราะว่าขณะนี้มันเกิดปัญหาโควิด ก็สามารถที่จะพึ่งตนเองได้ในระยะหนึ่ง เงินในกระเป๋าก็ไม่ต้องควักออกมาใช้ เพราะว่ามันมีพออยู่พอกินอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นผักหน่อไม้อะไรต่างๆ ครับผมครับ
บนแผ่นดินบ้านเกิด พ่อสอนให้เราก่อ ในวิธีเพียงพอ พออยู่พอกิน คืนสู่บ้านเราเถิด โอ้เจ้านกพลัดถิ่น กลับมาฟื้นแผ่นดิน ตามแนวทางโคกหนองนา รวมพลคนโคกหนองนา คืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกิน ตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกิน ตามคำที่พ่อสอน ป่าสามอย่าง คือแนวทางสานต่อ เรียนรู้เพื่อรู้จักพอ ตามคำพ่อสอนสั่ง พวกเราจะก้าวเดิน ไปตามทางของพ่อ ลงมือทำไม่รีรอ ทำดีทำได้ทำเลย รวมพลคนโคกหนองนา คืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกิน ตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกิน ตามคำที่พ่อสอน ป่าสามอย่าง คือแนวทางสานต่อ เรียนรู้เพื่อรู้จักพอ ตามคำพ่อสอนสั่ง พวกเราจะก้าวเดิน ไปตามทางของพ่อ ลงมือทำไม่รีรอ ทำดีทำได้ทำเลย รวมพลคนโคกหนองนา คืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกิน ตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกิน ตามคำที่พ่อสอน ให้เราพออยู่พอกิน ตามรอยทางของพ่อ บนแผ่นดินบ้านเกิด พ่อสอนให้เราก่อ ในวิธีเพียงพอ พออยู่พอกิน คืนสู่บ้านเราเถิด โอ้เจ้านกพลัดถิ่น กลับมาฟื้นแผ่นดิน
ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมนายประคอง ศรีเชียงแสนนะครับ ครัวเรือนต้นแบบนะครับ โครงการโคกหนองนาโมเดล แล้วก็สำหรับงานนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ ดีใจ พอได้ไปเข้าร่วมโครงการ เพราะว่าความฝันก็ฝันมาโดนแล้ว เพราะว่าบ่มีต้นทุนสิมาเฮ็ดนะ แต่ก่อนก็เฮ็ดอยู่นะครับ ก็เฮ็ดมาประจำอยู่นะครับ เฮ็ดมานะครับ เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ลองผิดลองถูกมานะครับ แล้วก็บ่มีต้นทุน พอดีนะครับ ได้มีโอกาสนะครับ ได้เข้าร่วมโครงการนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ กับพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ได้สมัครเข้าร่วมโครงการ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการนะครับ เพราะว่าในๆ เฮาก็เฮ็ดอยู่แล้วนะครับ เฮาเฮ็ดเป็นอาชีพ ก็คือเป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะครับ ที่หลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับ เราก็ต้องเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับ กับถ้าเข้ารูปเข้ารอยแล้ว ผมก็คิดว่าจะเฮ็ดเป็นเกษตรแบบเชิงท่องเที่ยวนะครับ เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์วิชาความรู้นะครับ เพื่อจะเอาประสบการณ์นะครับ เพื่อจะได้ถ่ายทอด <coughs> ให้กับเกษตรกรนะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ สำหรับผมก็มีแนวทางความคิดนะครับ ที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ ให้มันมีประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะประสบความสำเร็จพู้นละนะครับ